ในตอนวันหนึ่งตอนที่ห้า เฮ้ยเพื่อนหวัดดี อืม เราไปดูข้างล่างก่อนนะ โอ้โห นี่นี่แน่อืม ยิงแม่งช็อกมาที อืม ใครอ่ะ กูเลยฮัฟฟู เพื่อนหวัดดี อย่าทำแบบนี้เลยนะฮัฟฟู ฉันไม่ทำ ทำไม งั้นจะทำไม เราไม่ทำอ่ะ ไม่ทำอย่างนั้นเหรอ อืม อืม เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกินเหรอ นี่ดูด นี่ อีเอาลำโพงไปกิน ลำโพงเหรอฮัฟฟูไม่เจ็บเหรอฮัฟฟู ไปคุยกับลาดมะม่วง ผมไม่ไหวใน อี พี ที่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย อืม นี่ ฉันจะยิงมัน นี่อย่างนั้นเหรอ ฉันจะเอาพาราไซต์ออกมา อะไรอยู่ที่คอเราเนี่ย เอานี่ไปกินเหรอหัวชักโฟกชัวชักโฟกอะไรวะ อ่า ไม่นะ